สวัสดีครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับผม บ่อจิ๋วของกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยเกษตรกรนั้นสมทบ 2,500 บาทนะครับผม ทางกรมพัฒนาที่ดินก็จะจัดรถขุดมาให้นะครับ โดยเราสมทบ 2,500 บาทนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่หมอดินอาสา หรือว่ากรมพัฒนาที่ดินนะครับผม เพื่อที่แจ้งความจำนงแล้วก็จะได้รับการพิจารณาคัดเลือกต่อไปนะครับผม เกือบเสร็จนะครับ บ่อจิ๋วของเรา ขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่จัดสรรโครงการดีๆ นี้มาให้นะครับผม ปริมาณสระนะครับก็ 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม ปริมาตรน้ำที่จะได้ไปดูแล ไปทำให้พืชพันธุ์ของเกษตรกรได้ปลูกได้มีน้ำใช้นะครับ ทำให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นนะครับ ใครที่มีพื้นที่นอกเขตชลประทานก็เชิญติดต่อได้ที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับผม หรือว่าหมอดินอาสาบ้านเรานะครับผม นี่เครื่องมือนะครับ รถแมคโคร แมคโครนะครับผม ทางกรมพัฒนาที่ดินเขาจัดมาให้นะครับผม จัดมาให้ ครับผม ขอบคุณมากครับผม